แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พี่น้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะ กลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะ เป็นไงบ้างคะพี่น้องไม่ถามไม่ได้เนาะเรื่องของว่ามีโชคมีลาภกันบ้างหรือเปล่านะคะ พี่น้องนะ ช่วงโชคลาภนั้นผ่านไปแล้วนะคะ พี่น้องยังไงแล้วเราก็จะต้องทำงานมุ่งมั่นตั้งใจทำงานลุยๆต่อไปค่ะพี่น้องอย่าจิตตกนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องนะดูแลตัวเองด้วยค่ะ เอาละมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ พี่น้องค่ะนะทราบพี่น้องวันอาทิตย์ทำนายโดยรวมนะคะ ปรากฏว่าไม่ค่อยโอเคเลยค่ะทราบพี่น้องวันอาทิตย์ป้าหมอคิดว่าน่าจะมีเรื่องอึดอัดนะมีเรื่องเครียดนะอะไรอย่างนี้แล้วก็เซ็งมากเลยนะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเนาะ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่อยากจะบอกก็คือให้เรานิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวให้ได้ เราถึงจะมีสตินะคะที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นได้เป็นอย่างดี ถ้าเป็นแบบนี้นั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานมีความวิตกกังวล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบริวารนะคะ รวมถึงเรื่องของการเงินด้วยนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์อย่าเครียดให้มันมากนักนะ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่สบายเอาได้นะคะทราบพี่น้องวันอาทิตย์นะระมัดระวังเป็นอย่างดีเลยค่ะ ในวันพรุ่งนี้ และมาดูว่าไพ่ทักนะคะ เรื่องอะไรนะไพ่ทักดีค่ะพี่น้องค่ะนะ ถ้าพี่น้องวันอาทิตย์นะ กังวลในเรื่องของการงาน ในเรื่องของกิจการนะก็อย่ากังวลค่ะไพ่ทักว่าเราสามารถที่จะเริ่มนะคะในส่วนของกิจการได้ หรือมีงานทำเข้ามานะคะในช่วงนี้ช่วงต่อไปนี้แน่นอนทราบพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ แต่ถ้าสมมติกังวลในเรื่องของการเงินนะคะ เราก็จะต้องมีงานทำก่อนถูกไหมคะ เราถึงจะมียอดเงินเข้ามา อันนี้ก็คือต้องคู่กันเสมอ ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ โปรดนะคะ สงบก่อนนะคะ สตินะคะ ปัญญาก็จะเกิดทุกครั้งนะคะ แต่ถ้าสมมุติเราคิดมั่วนะคะ ตัวไปหมดเลยเนี่ย เราก็จะคิดไม่ออกนะคะและแถมนี่เครียดนะ นอนไม่หลับ สุขภาพก็ไม่จะดีนะ พี่น้องวันอาทิตย์นะ นะทักเรื่องนี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะ ส่วน เลขมงคลนะคะ ก็จะไปอยู่ในอีกคลิปหนึ่งนะ พี่น้องท่านไหนที่นะคะ ต้องการเลขนำโชคเนาะ อ่าก็ให้สมัครสมาชิกนะคะ ใต้คลิปได้เลยค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะอ่าแล้วก็ถ้าสมมุติว่าสมัครยังไงไม่ได้อย่างไรนั้นก็ทักเบลล่ามาค่ะ พี่น้องค่ะนะ เอาเป็นแบบนี้กัน ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์ทำนายโดยรวมบอกว่า ทำนายโดยรวมบอกว่ายังไงแล้วเนี่ยก็ตึงเครียดเหมือนกันนะคะมีความรู้สึกว่า นะเครียดในเรื่องการเงินเป็นประเด็นสำคัญนะพี่น้องวันจันทร์เนี่ยแล้วก็ประหยัดอดออมฝืดหน่อยนึงแต่ว่า ประหยัดสุดๆแบ่งจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนได้แล้วสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ในวันพรุ่งนี้นะคะอารมณ์เป็นเหตุให้เราเสียการนะคะพี่น้องวันจันทร์นะขอบอกไว้อย่างนี้เลยค่ะอ่าระมัดระวังเรื่องอารมณ์และ การวิตกกังวลครุ่นคิดของพี่น้องวันจันทร์นะคะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะยังไงแล้วสู้อย่างเดียวถึงจะชนะแล้วก็ต้องอดทนในทุกเรื่องณสถานการณ์แบบนี้นะคะพี่น้องวันจันทร์นะขึ้นไพ่สตริงพี่น้องวันจันทร์นั้นชนะแน่นะคะด้วยความที่เราอดทนนะคะและก็รู้จักรอคอยของพี่น้องวันจันทร์ค่ะอ่ะเลขมงคลนำโชคนะคะอ่าใครต้องการก็ให้ไปสมัครนะคะอ่าเป็นสมาชิกใครไม่ต้องการก็ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องค่ะนะสำหรับเลขมงคลนำโชคนั้นต่อไปนี้ก็คือจะแยกคลิปออกไปนะคะพี่น้องค่ะโอเคมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะ พี่น้องวันอังคารนั้นเนี่ยระมัดระวังหนึ่งเรื่องสองเรื่องเนี่ยยังคงติดอยู่ในเรื่องของ การ นะคะระมัดระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียง กับบริวารนะคะ ในที่ทำงาน นะในบ้านในช่องของเรานะในบริวารคนรักของเราทั้งหมดอันนี้นะสำหรับ Tower นะคะพี่น้องค่ะนะให้ประคับประคองในส่วนของ อารมณ์ความรู้สึกนะเกี่ยวกับบริวารที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องวันอังคารทั้งหมดในวันพรุ่งนี้และทุกอย่างมันก็จะไม่เกิดในไพ่ Tower นะคะพี่น้องวันอังคารนะอ่าส่วนเรื่องอื่นๆก็ยังคงที่จะต้องประคับประคองและรอคอยสำหรับพี่น้องวัน อังคารนะคะพี่น้องค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ ไพ่ยิปซีทักพิเศษแน่ไหมคะแน่เนาะ Devil ขึ้น นะก็คือเรื่องของอารมณ์เรื่องของการมีปากมีเสียงนะคะอ่ากับบริวารหนึ่งละอันที่สองในวันพรุ่งนี้ถ้าคิดที่จะทำอะไรเสี่ยงๆลงทุนลงหุ้นเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันพี่น้องก็จะต้อง นะคะอ่าระมัดระวังนะว่าอย่างนั้นหรือหยุดได้จะดี ไม่งั้นแล้วมันก็จะเกิดความเสียหายนะคะพี่น้องวันอังคารนะในวันพรุ่งนี้ค่ะอ่าโอเคค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลาง วันบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวัน ไพ่ทักเรื่องอะไรนะคะอ่าพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นรู้สึกว่าจะมีโชคมีลาภเข้ามาหน่อยหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นแบบนี้ไหมนะคะนี่แต่ว่าในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยก็ยังคงที่จะ ทำงานขายของขายของดีมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนคือพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะพี่น้องค่ะนะก็ถือว่าโอเคมากมายเลยสำหรับพี่น้องนะเออย่างนี้แต่ว่ามีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่พี่น้องวันพุธกลางวันนั้นปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้ นะเรื่องที่มันไม่โอเคเรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบคนเดียว นะถ้าเกิดว่าเรารับผิดชอบคนเดียวรับผิดชอบไม่ไหวเราต้องบอกความจริงกับบริวารละค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันนะอันนี้เตือนไว้เลยค่ะในวันพรุ่งนี้และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะเรื่องการเงินค่ะพี่น้อง ทักเรื่องการเงินระมัดระวังเรื่องของการหมุนเงิน การใช้เงินเงินเข้ามาปั๊บมีโอกาสที่จะออกเลยทันทีนะคะพี่น้องค่ะนะระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะ ไพ่ทักเรื่องอะไรมาดูกันค่ะพี่น้องค่ะนะเป็นแนวทาง ทักว่าดีค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนดีนะคะอ่ามีนายทุนมีคนอุดหนุนเรื่องของการเงินแน่นะคะลงทุนลงหุ้น นะคะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนี่อย่างนี้นะ เครดิตการเงินดีนะเริ่มที่จะอุดมสมบูรณ์คือพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะขึ้นไพ่ทักดีมากก็คือราชินีนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะยังไงแล้วไม่ทำนายมากเพราะมันดีอยู่แล้วคือพี่น้องวันพุธกลางคืนส่วนไพ่ทักเรื่องอะไรดูกันค่ะน่าเห็นไหมคะกิจการการงานดีนะคะติดต่อเจรจาต่อรองเรื่องอะไรในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพุธกลางคืนสำเร็จกิจหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะนะอ่าสำหรับสาม ไม้เท้าอ่าโอเคค่ะดีค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดี ทำนายโดยรวมนะคะบอกว่า ทำนายโดยรวมบอกว่าได้เงินเนาะก่อนหน้านี้ได้เงินนะ สงสัยจะถูกรางวัลนะพอได้กินขนมหรือเปล่าไม่แน่ใจพี่น้องวันพฤหัสบดีโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะแต่ยังคงมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้พี่น้องวันพฤหัสบดีอึดอัดนะคะดูว่าจะไม่รู้จะเลือกแบบไหนไม่อยากจะเลือกสักอย่างหนึ่งเนาะอย่างเช่นเหมือนกับว่าเออเราจะต้องทำงาน นะสมัครงานแล้วได้งานสองที่เลยเอ๊จะไปทางไหนดีอย่างไรหรือจะลาออกจากที่เดิมจะไปทำที่ใหม่นั้นจะดีไหม อันนี้คือประมาณนี้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีป้าหมอก็แนะนำเหมือนเดิมก็คือให้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะพี่น้องค่ะนะเออแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดส่วนสุขภาพยังคงที่จะต้องระมัดระวังนะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเอ็นข้อกระดูกและก็ดวงตานะคะพี่น้องสายตาของเราไม่ค่อยที่จะโอเคว่าอย่างนั้นนะค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันพฤหัสบดีเรื่องอะไร นะระวังเรื่องอารมณ์ระวังจะมีปากมีเสียงนะคะระวังจะมีเขาเรียกว่า มีความขัดใจมีเรื่องขัดใจกันกับบริวารซึ่งอาจจะเป็นผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรา หรือผู้ที่ถือกฎหมาย ได้ด้วยนะคะพี่น้องเขาจะเอาผิดเราได้อันนี้นะคะเขาจะลงโทษเราได้พี่น้องวันพฤหัสบดีต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ทำนายโดยรวมบอกว่า นะคะอ่าพี่น้องวันศุกร์เล็งที่จะหายอดเงินเล็งที่จะทำงานนะคะหารายได้เข้ามา แล้วก็ คิดการวางแผนหาเงินทุนนี่คิดไปได้เลยค่ะพี่น้องค่ะพร้อมเมื่อไหร่จัดการเมื่อนั้นเพราะว่ามันจะประสบความสำเร็จเขาบอกนะถ้าเราลงมือทำและในวันพรุ่งนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของบริวารนะคะจะทำให้เดือดร้อนเรื่องใดเรื่องหนึ่งละอย่างเช่นเรื่องการงานทำงานไม่สำเร็จอ่าทำงานไม่เรียบร้อย และทิ้งภาระไว้ให้กับเราทำในอย่างนี้ได้ด้วยนะคะพี่น้อง ระมัดระวังเรื่องของเอ่อการ มีอาจจะมีเรื่องผิดใจกันกับบริวารในที่ทำงานไม่ได้ดั่งใจประมาณนี้นะคะอ่ะเรื่องของบริวารอย่างเดียวนะคะพี่น้องค่ะนะในวันพรุ่งนี้และไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันศุกร์เรื่องอะไรคะ ทักพิเศษเรื่องอารมณ์จริงๆด้วยนะคะพี่น้องนะเขาบอกว่าราชินีดาบอย่าบ้าบาลังอย่าบ้าพลังนะคะพี่น้องค่ะต้องใช้ความรักความเมตตาให้กับบริวารข้างเคียงนะคะ <laughs> ถ้ามีปัญหาเรื่องการงานเราก็ช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือไปนะอย่างนี้นะส่วนในเรื่องที่บอกว่าห้ามยุ่งเลยในวันพรุ่งนี้ก็คือเรื่องค้ำเรื่องกู้ให้กับบริวารนะเราจะรับผิดรับชอบแทนแน่นอนนะถ้าขึ้นห้าดาบนะคะพี่น้องวัน ศุกร์ค่ะอ่าโอเคต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะทำนายโดยรวมว่า ดูว่าเป็นแบบไหนนะคะทำนายโดยรวมบอกว่าพี่น้องวันเสาร์ได้เงิน นะพี่น้องเก้าเหรียญดีมากอ่ะพี่น้องวันเสาร์ได้เงินก่อนหน้านี้หรือในวันพรุ่งนี้ก็จะมีคำตอบในเรื่องการเงินละ นะสิ่งที่เรารอ รอคอยจบสิ้นเขาบอกจะได้รับผลสิ่งที่เราได้มุ่งมั่นตั้งใจ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก่อนหน้านี้พี่น้องวันเสาร์ค่ะ ถึงเวลาที่จะเทวดาเป่าแตรให้เราได้รับกับสิ่งดีๆล่ะค่ะได้รับกับสิ่งที่เรารอคอยล่ะค่ะพี่น้องวันเสาร์นะคะนะโอเคมากมายเลยและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรแน่นะคะแน่สำเร็จไปถึงดวงดาวแต่ทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะพี่น้องวันเสาร์นะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันเสาร์โอเคมากมายเลยค่ะอ่า นะคะฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงละค่ะพี่น้องค่ะนะแล้วก็มีโชคมีลาภเฮงเฮงรวยรวยค่ะ สวัสดีค่ะ